เนื้องอกในมดลูกก้อนที่มันเป็นก้อนของเสียผ่าออกไปแล้ว และยังปวดอยู่แสดงว่าพังผืดหรือว่าประจำเดือนเก่าหรือผนังมดลูกยังมีอยู่ในมดลูกนะคะ คล้ายๆว่ามันยังมีของเสียอยู่อะค่ะ เวลาประจำเดือนออกนะคะ รอบเดือนมันออกเดือนถัดไปอะค่ะ มันจะพยายามบีบนะคะ บีบของเสียออก ดังนั้นเนี่ยถ้ามันมีของเสียอยู่ในมดลูก พวกเมนเก่าเนี่ยพังผืดอะไรต่างๆ ที่อยู่ในมดลูกของเรา มันจะใช้ความแรงในการบีบ ดังนั้นถ้ายิ่งปวดเยอะแสดงว่ามีของเสียเยอะนะ มดลูกไม่สะอาดนะคะ มดลูกเราหนาอยู่นะ อาจจะเกิดจากพฤติกรรมของเรานะคะ อย่างเช่นชอบกินน้ำมะพร้าว น้ำเย็นช่วงเป็นเมนเนี่ย มันจะขับออกไม่หมดนะ อาบน้ำเย็นก็เหมือนกันนะคะ เมนมันจะหยุดไหล หรือกินยาคุมมานานเนี่ยค่ะ จะทำให้เมนมันไม่ขับออกจนหมดอะค่ะ เลือดมันเย็นเนาะ ของเสียมันก็เลยอยู่ในท้องเราเยอะนะคะ ของหมักดองงด นมวัวงด แล้วก็ถั่วเหลืองกินได้บ้างนานๆที ถั่วเหลืองเนี่ย นมถั่วเหลืองมันกระตุ้นเนื้องอกด้วย มันกระตุ้นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะ ถ้ากินเยอะ ไม่แนะนำให้กินเยอะเนาะ นานๆทีได้ แล้วก็พยายามอย่ากินนมถั่วเหลืองที่มีน้ำตาลนะคะ